มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบ cool ๆผ่าน indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์ cool ๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยครับ เป็น หุ้นสเปคแรงในกลุ่มของสินเชื่อนะครับ หุ้น MTC นะครับเพื่อนๆ ก็คงเคยเห็นกันอยู่นะครับร้านสะดวกกู้นะครับ บริษัท เมืองไทย Capital Public Company Limited นะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดย MTC นะครับ เป็นผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถและสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็สินเชื่อรายย่อยต่างๆนะครับ ที่เป็น personal loan ด้วยนะครับ โดยคู่แข่งในตลาดที่ แข่งกันเรียกว่าดูเดือดก็มีตัวสีสวัสดนะครับ เห็น MTC สีฟ้าเมื่อไหร่ก็จะเห็นสวัสดสีส้มๆเหลืองๆด้วยนะครับผม โดยตัวงบการเงินนะครับรายได้เพิ่มขึ้น 26% year on year นะครับ เมื่อเทียบ Q1 2023 กับ Q1 2022 นะครับ เพิ่มขึ้น 26%ตัว กำไรนะครับลดลง 22% year on year นะครับ ตัว หนี้สินเพิ่มขึ้น 27% Year on year นะครับ ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น 14% year on year นะครับผมก็รายได้เพิ่มแต่กำไรลดนะครับผม คิดเป็นตัว PE อยู่ที่ 15.7 เท่าก็แปลผลง่ายๆ ก็ราคานี้ก็ลงทุนกัน 15 ปีคืนทุนถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ เมื่อมองจาก PBV Book Value ได้ 2.5 เท่าก็ถือว่า ค่อนข้างตึงทีเดียวนะครับ ก็แปลผลง่ายๆ ถ้าเทียบ Asset ที่มีในบริษัทก็ซื้อได้แพงกว่าเจ้าของประมาณ 2.5 เท่านั่นเอง ถ้าเป็นราคานี้ครับ DE ratio อยู่ที่ 3.4 เท่า แต่เขา ทำเรื่อง Finance การเงินปล่อยกู้นะครับ มีต้นทุนทางการเงินนะครับ ก็จะมีหนี้ที่สูงกว่าปกติได้นะครับผม ตัว D ratio มากกว่า 2 ก็ถือว่าไม่ซีเรียสมากนะครับ ยิวปันผลมีมาให้เล็กน้อยที่ 2.68%ต่อปีนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจเรื่องของบริษัทสะดวกกู้ก็ลอง ไปดู MTC ศึกษาทำการบ้านกันก่อนลงทุนด้วยนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดไม่สนใจเชิง VI ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันนี่แหละครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame Month พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมีhistogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆบ่งชี้ว่าเป็น สัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame Month นะครับ เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Month ก็ต้องขายตั้งแต่histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้อง มือว่างไปก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว time frame week ภาพระยะกลางนะครับ time frame week พบว่ามีการ ตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำแน่นๆเลยครับผมเชื่อเป็น สัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะกลาง time frame week เพื่อนๆที่เล่น time frame week ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างเช่นกันนะครับ เป็นสัญญาณขาลงนะครับ ไปดู time frame day ภาพระยะสั้นนะครับ ก็เป็นสัญญาณขายเช่นกัน มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำเช่นกัน เพื่อนๆที่เล่น time frame day ภาพระยะสั้นก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนเช่นกันรอเข้าซื้อรอบหน้านะครับ ถ้าเล่นรอบ ก็เมื่อไหร่ที่ MACD น้ำเงินตัดแดงขึ้นหรือปรากฏ histogram สีเขียวก็เป็นสัญญาณ follow buy ได้นะครับ ตามเทคนิคก็ฝากไว้สำหรับ สายเทรดวินัย mindset money management การทำตาม indicator และ time frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ